วันนี้เสนอตอน 面罩 หน้ากาก สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการสีสันภาษาจีนในซีซั่นที่ 3 ครับ ภาษาจีนเพื่ออุตสาหกรรมการบริการ คำศัพท์ที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้คือคำว่า 面罩 แปลว่าหน้ากาก
วันนี้ขอเสนอคำว่า 面罩 แปลว่าหน้ากาก เป็นคำนาม ยกตัวอย่างวลีนะครับ 氧气面罩 หน้ากากออกซิเจน氧气面罩会自动掉落 หน้ากากออกซิเจนร่วงตกอัตโนมัติ戴氧气面罩呼吸 สวมหน้ากากออกซิเจนและหายใจ
เป็นไงบ้างครับ ได้ฟังตัวอย่างคำศัพท์แล้วก็วลีจากเหล่าซือปอกันไปแล้ว เราไปดูวิธีการใช้งานในสถานการณ์จำลองกันดีกว่าครับ
氧气面罩怎么使用呢？
拉下面罩后，将面罩罩在口鼻处，把带子套在头上。
好的，我会按照视频的演示去做，谢谢。
และแน่นอนว่าคำศัพท์คำนี้นะครับยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับประโยคอื่นๆได้อีกในช่วงนำไปใช้ได้ประโยชน์
ยกตัวอย่างประโยคนะครับ ถ้าเราต้องการจะพูดว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินกำลังสาธิตวิธีการใช้หน้ากากออกซิเจน ในภาษาจีนจะพูดว่า乘务员正在演示如何使用氧气面罩ฟังอีกครั้งนะครับ乘务员正在演示如何使用氧气面罩และถ้าเราต้องการจะพูดว่าจำเป็นต้องสวมผ้าปิดปากหรือหน้ากากเป็นรายคน ในภาษาจีนจะพูดว่า个人必须戴口罩或面罩ฟังอีกครั้งนะครับ个人必须戴口罩或面罩
ช่วงสุดท้ายของรายการเช่นเคยครับ ผมมีคำคมข้อคิดดีๆมาฝากกันครับ
死者倘不埋在活人心中，那就真正死掉了。คนตายถ้าไม่ได้ถูกฝังในใจของคนเป็น นั่นเท่ากับตายไปแล้วจริงๆ
หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับประโยชน์จากคำคมข้อคิดดีๆในวันนี้นะครับ ก่อนจบรายการยังมีสถานการณ์จำลองมาให้คุณผู้ชมฟังทบทวนกันอีกครั้งครับ แต่สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
氧气面罩怎么使用呢？
拉下面罩后，将面罩罩在口鼻处，把带子套在头上。
好的，我会按照视频的演示去做。谢谢。
เพราะมีเธอรู้ใจ เพราะมีเธอเข้าใจ ผ่านเรื่องราวมากมายไม่เคยหวั่น ขอแค่เรารู้ใจ ขอแค่เราเข้าใจ